สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเจี๊ยบนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ เหมือนเดิมเลย แต่วันนี้นะคะพิเศษมาส่งมอบรถนะคะ Suzuki Ciaz นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถสวยมากๆเลย เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ ว่าลูกค้าเดินทางมาจากไหนนะคะ ได้โปรโมชั่นอะไรจากทางโชว์รูมเราไปบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเปรี้ยวค่ะ
อะไรที่ทำให้เรามั่นใจคะที่มาโชว์รูมตี๋รถสวย
เห็นรถสวยดีค่ะ ก็เลย ตอนแรกก็ว่าจะมาดู
อืม
พอเขามาดูก็ ก็รถก็สวยดีค่ะ <chuckles>
รถสวยเนาะ อ่ารถสวยแล้วยังมีการรับประกันอีกเนาะ เดี๋ยวถามนิดนึง ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
พนักงานบริษัทมีผ่อนอะไรอยู่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีประวัติใสๆเลยทั้งคู่เลยเนาะ
ค่ะ
แล้ววันที่เข้ามายื่นเอกสารจองรถจากไฟแนนซ์เนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าพนักงานประวัติใสๆไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังได้โปรโมชั่นอะไรจากโชว์รูมเราไปอีก
อ่า ได้ สองหมื่นค่ะ
ได้โปรโมชั่นอีก สองหมื่น ที่เราแจกให้เนาะแต่ว่าน้องเปรี้ยวเนี่ยนำโปรโมชั่นที่
ใช่
สองหมื่น เนี่ยมาซับดาวน์ เลยทำให้ค่างวดคันนี้ผ่อนถูกลงและผ่อนถูกมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะคะลูกค้านะคะสามารถนำโปรโมชั่น สองหมื่น บาทนะคะมาซับดาวน์ทำให้ค่างวดนะคะลดลงไป นอกจากนี้นะคะน้องเปรี้ยวรถเรายังมีรับประกันนะคะ ซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย น้องเปรี้ยวไม่สบายใจนะคะ เข้าศูนย์ไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ถ้าศูนย์การันตีมาว่าชนมาคว่ำมาจมน้ำมาไม่ไม่แท้มาเรายินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้รู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ดีค่ะ <chuckles>
รู้สึกดีนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เรายังดูแลเรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่รถมือสองเนาะไม่แน่ใจเนาะออกไปจะเกิดปัญหาจุกจิกซ่อมกวนใจนะคะ ตรงนี้เราฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ให้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ ก็ดีค่ะ
มั่นใจขึ้นเนาะไม่ต้องมีควักเงินจ่ายเนาะตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีบัตรสมาร์ทการ์ดให้ด้วยเนาะดูแลฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงน้องเปรี้ยวขับรถเป็นผู้หญิงเนาะไปยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดกุญแจหายเนาะไม่ต้องกังวลใจเลยเหมือนมีช่างนั่งติดรถไปก็ว่าได้เนาะให้น้องเปรี้ยวเนี่ยฝากเบอร์เผื่อลูกค้าทางบ้านเนาะสนใจอยากจะออกรถโทรมาสอบถามน้องเปรี้ยวได้นะคะ ที่ทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ประวัติใสๆโทรมาสอบถามน้องเปรี้ยวได้เนาะว่าต้องเตรียมตัวเตรียมเอกสารอะไรบ้างที่เบอร์
อ่า ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ค่ะ
ค่ะ วันนี้เจ๊ก็ส่งมอบรถเรียบร้อย ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณน้องเปรี้ยวมากๆเลย สวัสดีค่ะ